หมิวไปไหนแล้วหมิว
อย่าแกล้ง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 
เอามั่งเอามั่งเอามั่ง แหมนี่ต้องบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าการเดินแบบอาชีพที่พี่ต้องให้หมิวสอน
แม้แต่พี่มีอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
ไม่มีเลยหมิวแต่
มีเป็นบุคลิกที่เดินแบบได้อยู่แล้วหุ่นเหินได้อยู่แล้ว
น่าจะไปเล่นพวกอะไรเกี่ยวกับพวกสวนสนุกอย่างเงี้ยพี่ได้แน่นอน
ไม่แต่วันนี้ที่เราได้มาชมแฟชั่นเบื้องหลังผ้าไหมไทยนะคะเป็นมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่10เขาจัดกันทุกปีค่ะร่วมกับคณะเอกอัครราชทูตและคู่สมรสและกงสุลใหญ่ประจำประเทศไทย
ต้องบอกว่างานนี้นะคะมีวัตถุประสงค์จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะและร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะซึ่งต้องบอกว่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ท่านเนี่ยที่ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและนำรายได้ต่างๆเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นแล้วงานนี้นะได้รับเกียรติจากคณะทูตานุทูตกงสุลใหญ่แล้วก็กงสุลกิติมศักดิ์เนี่ยรวม100แห่งแล้วมีนายแบบนางแบบเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นนายแบบนางแบบกิติมศักดิ์เนี่ยกว่า41ท่านเลย นี่นางแบบกิติมศักดิ์ว่า
เดี๋ยวต้องให้พี่หมิวสอนเดิน
อ๋อใช่
ตอนเด็กๆต้องไปดูพี่หมิวเดิน
สักนิดหนึ่ง
แหมนานมาแล้วนานมาแล้ว
แบบ
หมิวจริง
นิดนึงนิดนึงต้องทำยังไงคะสอนนิดนึง
ๆมัน
แล้วก็ค่อยๆเดินแล้วก็ค่อยๆทิ้งสะโพก
ต้องทิ้งด้วยเหรอคะ
ทิ้งสำหรับพี่ทิ้งอะ
ทิ้งพอไหมคะ
เพื่อเพราะกระโปรงคุณดาวยาวและใหญ่มาก
ใช่ ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องเดินให้มันมีจังหวะหน่อยแล้วทิ้งสะโพกเพราะเราจะได้สวยเป็นแบบเจ้าหญิง
แล้วเราโพสไงคะพอถึงตรงนี้เราต้องทำไง
ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ยืน
แอบดูแอบดู
รายการมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกปีที่ 10 ครั้งนี้นะครับเป็นครบรอบ 10 ปี ทั้งหมด 100 ประเทศ นิสิตนักศึกษาเข้าร่วมโครงการนะครับ 400 ท่าน รวมครูและอาจารย์อีก 300 ท่าน เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยครับ
หน้าที่ของกงสุลกิติมศักดิ์ทำอะไรบ้างคะ
ว้ายต้องถามท่านกงสุล
อะ ฮะ
<laughs> ต้องถามท่านกงสุลดิฉัน
ภริยาภริยาภริยา
จริงๆเราหลักๆก็คือ ร่วมงานพระราชพิธีต่างๆนะคะแล้วก็
อืม
ก็เป็นตัวแทน
จริงๆแล้วก็คอยประสาน ทั้งเรื่องของทางธุรกิจเรื่องของ
ค่ะ
เป็น connection ระหว่างทางประเทศไทยกับทางเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราก็ชอบที่จะใส่ชุดผ้าไหมไทยอยู่แล้วค่ะ
นะ ค่ะ
หาโอกาสแล้วยิ่งหลังๆนี้กลายเป็นว่าไม่ประหลาดละคนใส่ผ้าไหมไทย
เยอะ
เยอะแล้วก็สนุก
จริง
ก็เลยแบบ ได้ใส่บ่อยๆไม่แพ้ชาติไหนในโลกเลยค่ะแล้วมันมีเสน่ห์นอกเหนือจากความสวยแล้วค่ะทุกผืนมี
มีเรื่องราวมีวัฒนธรรม
เรื่องราวมี story มี
จริง
มีการอนุรักษ์ไทย
ภูมิปัญญาท้องถิ่นนี่แหละดีใจ
อ๋
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มากแบบว่า
อ
ทุ่มเทมากๆ
โอ
ค่ะ
แล้วก็แบบรู้ใจคือปกติเราเป็นคนที่เรื่องเยอะกับการแต่งตัวมากค่ะแล้วก็
้
พอทราบว่าจะมีคณะนักเรียนอาจารย์เนี่ยมาซึ่งเราไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วก็มาออกแบบชุดให้เราเราก็แบบตายแล้วเดี๋ยวต้องแบบแอบช่วยเขาแล้วล่ะว่าเขาต้องทำยังไงปรากฏส่งรูปมาไม่แก้เลย
ค่ะ อืม
ไม่แก้เลยครับมีแนะนำเทคนิคการตัดเย็บ
อืม
เท่านั้นเอง
ครั้งแรกที่เจอกันคือคุณดาวบอกเลยว่าเพิ่มเทคนิคการตัดเย็บตรงไหนบ้างเพราะว่าชุดที่คุณดาวแนะนำมาเนี่ยเป็นเทคนิคที่เราไม่เคยทำ
ขับรถจากลำพูนน่ะมาหาเราที่บ้านนะ
ใช่ครับ
วันนี้เป็นครั้งที่ 3
ครั้งที่3
โห
เพราะว่าเราเป็นวิทยาลัยสุดท้ายที่รู้ว่าใครจะใส่พี่ที่เป็นหัวหน้าคือจับฉลาก ครั้งเดียวก็คือได้ประเทศเม็กซิโกเลย
อื
อ๋
แต่ว่าเรา
ม
อ
ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้สวมใส่แต่ว่าด้วยที่เราดูไอจีคุณดาวตลอดอะเราก็ดูแล้วก็อ๋อ ในใจคิดว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมเดินกระโปรงที่ เสมอพื้นได้โดยที่แบบเดินเป็นปกติธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับ
บาน อืม
อืมแทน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 
อยู่ด้าน
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
สวยโอ้สีน่ารัก
ไทยกับเม็กซิโกเนี่ยมีวัฒนธรรมที่คล้ายกันหลายๆอย่างเช่นวัฒนธรรมการใช้ดอกไม้
ค่ะ อืม
วัฒนธรรมการใช้ผ้าพวกนี้ครับจะมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน
ค่ะ
ก็คือเอาผมก็เลยเอา ตัวโครงชุดเนี่ยครับเป็นเม็กซิกันแต่ว่าใช้เป็นผ้าไทย
อื
ก็คือผ้าไทยเนี่ยเป็นผ้าไทยจากวิถีศิลปาชีพ
ม
ค่ะ
ในสมเด็จพระนางเจ้านะ
ผ้าไทยนี่ตัดยากไหมคะ
การวางลายยากครับเพราะว่าถ้าวางไม่ดีมันก็จะทำให้ผู้สวมใส่ดูมีอายุ
เออเนี่ย
อื
นี่ไง
ม
ดูมีอายุแล้วทำยังไงเทคนิคยังไงที่จะทำให้ใส่ผ้าไทยแล้วเราดูไม่มีอายุ
ก็คือมันต้องตั้งแต่เริ่มการออกแบบว่าใครเป็นผู้สวมใส่
อืม
บุคลิกจะต้องสอดคล้องกับบุคลิกของผู้สวมใส่ก่อนแต่พอดีว่าสเก็ตปุ๊บ
ค่ะ
อยู่ที่อายุด้วยเนอะถ้า
ตรงกับ คุณดาวแล้วก็บุคลิกคุณดาวคือ ใส่ชุดที่ พองใหญ่เงี้ยสวยตอนที่อยู่ในหุ่นเราก็ว่าสวยละแต่พอคุณดาวใส่มันจะมี volume มากกว่า
ใช่
อืมมันมีชีวิตชีวากว่า
ไม่และคุณค่าที่คุณคู่ควรด้วยไง
แล้วเรามี
เหมือนเจ้าหญิงอ่ะ
สูง
แล้วก็สุ่มนี่คือจะใช้เทคนิคการเย็บติดไปเลยนะครับเพราะว่าเวลาหมุนก็จะไม่เห็นสุ่ม
เป็นอย่างเงี้ย อ๋อ
ก็คือหมุนโดยที่ไม่ต้องจับเลยนะคือคุณดาวสามารถหมุนได้เลย
อ๋อแต่ก็สามารถโพสต์ใส่แบบถือได้
ได้หมดครับแล้วก็
อะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่คุณดาว request ก็คือกระเป๋าเป็นชุดราตรีที่มีกระเป๋าครับ
อ่าเออแปลกมาก
เออแปลกเออไม่เคยเจอ
ใช
ชุดราตรีเรามีกระเป๋าทุกชุด
่ อ๋อ
อาจารย์ขาแล้วเด็กๆเองหรือว่าอาจารย์เองเคยมีประสบการณ์ทำชุดใหญ่ขนาดนี้กันบ้างไหมคะ
พอตกลงแบบกับคุณดาวเสร็จปุ๊บสิ่งแรกที่จะทำคือต้อง หาอาจารย์พิเศษเลยเพราะว่าด้วยเราสอนเนี่ยเป็น pattern ปกติแต่ชุดนี้มันเป็น pattern ที่พอดีตัวสวมใส่สบาย เพราะนั้นเนี่ยเราจึงเชิญอาจารย์พิเศษมาช่วยกันก็คือก็จะเหมือนผมก็ต้องเรียนรู้ไปใหม่
มีทรงมีอะไร
เรียนรู้กับเด็กเรียนรู้กับอาจารย์พิเศษด้วยกันว่าเทคนิคแบบไหนจะเอามาใช้อย่างเงี้ยครับ
ภูมิใจไหมคะที่เราได้มีส่วนร่วมในผลงานชิ้นนี้เด็กๆภูมิใจมากด้วยเนาะ
ตอนนั้นพอจับเป็นชื่อประเทศแล้วรู้สึกยังไง
ตอนนั้นที่จับฉลากค่ะเขาให้จับฉลากได้2 ครั้งแต่เราจับได้ Mexico ปุ๊บเราไม่เปลี่ยนเลยค่ะ เราค่อนข้างประทับใจว่าโอ้ยเราโชคดีจังเลยค่ะที่ได้ทำชุดของ Mexico
ทำไมโชคดียังไงอะคะอาจารย์
คือมันเห็น
เห็นภาพมันนึกออกว่าอยากจะทำอะไร
มันชัด
อัตลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
แบบเขาชัด
ลักษณะ
วัฒนธรรมเขาค่อนข้างชัดเจนว่าชุดเขาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
พอตอนแรกกลับไป Mexico แล้วก็ยังไม่ทราบว่าใครเดิน
ค่ะ
แล้วก็ออกแบบอันนี้มาก่อน
ใช่ค่ะ
แหมแล้วก็ชอบจังเลยนะทุกคนก็บอกว่าทำการบ้านรู้จักคุณดาวกันไหมคะทำการบ้านกันยังไงถึงจะได้รู้จักนางแบบ
ไม่
Instagram
ดู IG เหรอ ดู IG
มาตั้งแต่ครั้งแรกที่จะประชุมกันอาจารย์ก็พาน้องๆมาด้วยเราก็ได้เจอกันนะคะเราก็คุยกันว่าจะเอาตอนแรกเราก็เลี้ยวไปแบบนั้นเลี้ยวไปแบบนี้
ใช่ครับ
เอาตอนแรกชุด
ตอนแรกชุดคือคอตั้งเฉย
แค่ปรับตรงนี้ค่ะ
แล้วทำออกมาแล้วพอใจขนาดไหนคะอาจารย์
ค่อนข้างพอใจค่ะเพราะว่าเด็กก็ได้ทำกิจกรรมได้มีส่วนร่วมค่ะในการออกแบบแล้วก็ตัดเย็บค่ะ
ค่ะยากไหมลูกตัดชุดนี้ยากไหมคะ
ยากนิดนึงค่ะ
ยากนิดนึงยากตรงไหนคะ
ก็ปกติอกนี่เขาจะไม่ผ้ามันจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้มันจะเฉียงมาตรงนี้ค่ะ
ว่าเฉลียง
ครับ
อ๋อต้องเก็บลายผ้า
นี่ครับแต่พิเศษอยู่ตรงนี้ครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะชื่อโอปอค่ะ
เก่งมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อเก็บลายผ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่นะ
อยู่ด้วย
รายละเอียดดีมากคือพอด้านข้างเขาวางผ้าเป็นเฉลียงลงนี้นะคะ
เพื่อเก็บลายผ้า
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรลูก
เพื่อความยืดหยุ่นค่ะจากผ้าที่แบบว่าปกติถ้าเผื่อวางตั้งทางตรงทางขวางค่ะมันจะไม่มีความยืดแต่ในโจทย์คือคุณดาวต้องการความที่ใส่สบายด้วย
อ๋อผ้าไหมนี้ยืดหยุ่นด้วยเหรอคะมีความยืดหยุ่น
ถ้าระวางเฉลียงนิดนึง
อ๋อถ้าเป็นผ้าเฉลียงอ๋อ
ก็เรียกว่าเปิดประสบการณ์ให้ทุกคนด้วยแบบโจทย์อันนี้
ใช่ครับ
ได้มีอะไรใหม่ๆร่วมกันหมดเลย
ใช่ครับ
ชุดนี้มีชื่อด้วย
ท่านทูตนะคะให้ชื่อว่า RosaMexicano ค่ะ
โอ้โห
กุหลาบชมพูแห่ง
ชื่อของชุด
น้องๆนักเรียนนี่เป็นเชื้อสายม้งใช่ไหมลูก ทั้งหมดทั้ง3คนเลยไหมคะ
จริงๆนี่อยู่ชั้นอะไรกันคะเรียนชั้นอะไรกันนะคะ
ปวสปีหนึ่ง
ปวสปีหนึ่งแล้วก็เลือกทางด้านนี้เฉพาะทางเลย
ภูมิใจไหมคะที่เราได้มีส่วนร่วมในผลงานชิ้นนี้เด็กๆภูมิใจมากด้วยเนาะ
เดี๋ยวใครจะเป็นคนเดินกับพี่ดาว เราต้องทำผมแต่งหน้าหน่อยป่ะ ให้พี่เอ็กซ์ช่วยทำทุกคนตั้งใจมากๆต้องขอบคุณน้องๆด้วยอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณมากค่ะ
ประทับใจมากๆจริงๆคือเรารู้สึกว่า ไม่ใช่แค่ว่ายังไม่เห็นชุดแต่เห็นความตั้งใจเลยทุกคนแบบตื่นเต้นไปกับเราเราก็ตื่นเต้นไปด้วยแล้วเราว่าเราทำให้ดีที่สุด
ตบมือให้เก่งมาก
เก่งมากค่ะอาจารย์ด้วย
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่านี่คือเรื่องราวดีๆนะคะของวงการผ้าไหมไทยของเรานับเป็นความภาคภูมิใจไม่ว่าจากน้องๆนิสิตนะคะ ครูอาจารย์และก็ทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมเนี่ยว่าผ้าไหมไทยเราเนี่ยก้าวขึ้นสู่เวทีโลกแล้วก้าวขึ้นไปได้อย่างสง่างามมากเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันบนเวทีเลยดีกว่านะคะว่าจะสวยงามแค่ไหนค่ะ
สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐเม็กซิโก
This is the first time you're wearing Thai silk?
No, I actually had for my national day, which is 1st of August, I had a Thai silk dress made as well.
And this is your
But I
color of your country color, or is it?
No, red is our country color.
Yeah.
And then this is the blue for the glaciers of Switzerland.
Beautiful couple. So is it the first time you're doing?
No, second.
Second time she is participating. This is my first time. In my
I believe you have good taste because your wife is so beautiful.
Yeah.
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของเราก็ผ้าไทยเหมือนกันนะคะจากโนริโกะค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะแหมเทศกาลอย่างนี้นะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนเรานะคะบัมโบเลโย
เนี่ย โอ้
บัมโบเลอย่าไม่เต้นไม่เต้นไม่เต้น
เราไม่ใช่เม็กซิโก
วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสต้อนรับเรียกได้ว่าสวนะคะหรือว่าสูงวัยแต่เป็นผู้สูงวัยที่ยังโก้เก๋สวยอารมณ์ดีมีสง่าราศีมากขอต้อนรับแม่ก้อยทาริกาธิดา
ใช่ ก้อยทาริกาค่ะ
สวัสดีค่ะ
กุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหยลอยเลยนี่เนี่ยตัวต้องจับไว้เลยเนี่ยชงขนาด
ใช่ไม่
มันคือความจริงค่ะ
นี้
ใช่
แม่เราจะไม่ระบายสีค่ะเราพูดเรื่อง
ใช่
อืม
จริงแต่ว่า
ใช่เพราะว่าแม่ยังดูสดใสแล้วก็แข็งแรง เรียกว่าสวยกว่าวัยจริงๆค่ะ
อืมใช
สวยกว่าวัยเนาะ
่ใช่ขอบคุณค่ะ
แต่ก็ไม่กี่คนนะคะที่จะไว้ผมขาวแล้วก็สวยได้อย่างแม่หมายถึงว่าต้องเท่ต้องมีสไตล์แล้วก็คนที่จะทาปากสีแดงสีสดเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะแม่
ลองดู ความเชื่อมั่นเท่านั้น
พอสักพักคุ้นชินเราก็จะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย
อ่า
แม่ก้อยก็เป็นคนออกกำลังกาย
ถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ถูกต้อง
ประจำเลยไหมคะ
อืม
ปกติแม่ก็จะเดินเดินสายพานนะ45นาทีอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ3ครั้งแต่ตอนนี้มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นก็คือไปโยคะบ้านพี่โยทัศวรรณ
ค่ะ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณแม่เนี่ยแม่ก้อยเนี่ยนะคะเป็นคนที่จิตใจดีคิดบวก
เราคิดบวกเราก็เที่ยวด้วยเล่นด้วยทำบุญด้วยสวดมนต์ด้วยเวลานี้แก๊งแม่ทุกคนเป็นอย่างนั้นหมด
ผิวพรรณดี ค่ะ แม่แต่ว่าแม่ก็ผิวดี
ค่ะ
ดีนะคะ
คือเราก็ต้องดูแลผิวหน้าใช่ไหมของเราเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราออกไปนู่นนี่นั่นเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยถ่ายหนังเนี่ยเราไม่เคยมานั่งดูแลผิวพรรณ
ค่ะ
แต่พอตอนหลังๆเนี่ยมันต้องแล้ว ทนไม่ได้รับไม่ได้แล้วแม่เองเป็นคนที่กลัวเข็มกลัวเข็มฉีดยา
อืม
มันก็ไม่กล้าไปทำอะไรยังไงที่ไหน
อืม
จะไป plastic surgery อะไรไม่กล้าเลยไม่เอา
ใช่ ไม่กล้าแล้วก็พอเราอายุแค่นี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเจอปัญหาแบบแม่หรือเปล่าคือคนเราพออายุเยอะเนี่ยนะผิวมันแห้งเพราะอะไรเพราะว่าความชุ่มชื้นมันไม่มี
อืม
ค่ะ
แล้วพอผิวแห้งปุ๊บริ้วเนี่ยมันมาแล้วนะ
อืม
จริง
นี่หน้าผากแล้วก็ไอ้แก้มที่มันเริ่มหย่อนหย่อนเนี่ยร่องเนี่ยมันเยอะมาก
ใช่
อืมจริงค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็ไอ้จุดด่างดำที่มันประไปทั่วหน้าเนี่ย อันนี้แหละที่มันทำให้เราเนี่ยหน้าหมองคล้ำแม่ก็เริ่มหาครีมที่จะมาดูแลตัวเองจนกระทั่งมาเจอครีมตัวหนึ่งครีมตัวนี้ก็คือ Promise นี่ภูมิใจนำเสนอ
อื
นะคะ
ม
ครีมตัวนี้เนี่ยที่จริงเขาบอกว่าทำมาเพื่อคน สูงวัยแล้วก็พอเปิดดูเนื้อครีมเนี่ยนะจ๊ะมันก็ดูขาวข้น แล้วก็มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆอันนี้เขาสกัดมาจากดอกไม้ธรรมชาติ แล้วก็มีทองคำบริสุทธิ์เนี่ยผสมอยู่ด้วยทองคำเนี่ยมันช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือครีมตัวนี้มันไม่เหนียวเหนอะหนะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันซึมสู่ผิวเราอะได้ดีและเร็วยิ่งขึ้น
อืม อืม อื
เนี่ยค่ะเนี่ยแล้วก็ครีมกระปุกนี้นะหนูใช้ได้กระปุกเดียวเนี่ยทั่วหน้าไม่ต้องมาแยกแยะว่ากลางวันกลางคืนนู่นนี่นั่น
โอ้นั่นเยอะไป
กระปุกเดียว
ไม่เลย
หมด
อยู่เลย
กระปุกเดียวอยู่เลยแก่ๆแล้วอย่าแยกแยะให้เยอะแยะจะลืมครั้งแรกที่แม่ใช้แม่ก็ใช้ก่อนนอนอย่างที่บอกว่าพอมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วไม่เหนอะหนะแม่ก็นอนหลับสบายพอตื่นเช้าก็มาพุ่งไปที่กระจกก่อนเลยว่าแพ้ไหม
เดี๋ยวทาผิด
อ๋อใช่
มันไม่แพ้ดีใจใช้ก่อนออกไปทำงานพอตอนบ่ายๆนั้นหน้ามันก็ยังนุ่มๆชุ่มๆอยู่แสดงว่าความชุ่มชื้นเขาเนี่ยโอเคเลยใช่แม่ใช้มาช่วงแรกก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่า ผิวหน้าแม่เนี่ยมันดูกระจ่างใสแลดูกระจ่างใสขึ้นเพราะไอ้ดำๆด่างๆมันเริ่มจางลง
อื
ตอนนี้ใช้มา
ม
4-5 กระปุกแล้วนะทีนี้พอหน้ามันชุ่มๆมีความชุ่มชื้นเนี่ยริ้วรอยเนี่ยมันก็จะจางหายไปวันนี้นะคะเป็นโปรซึ่งคุ้มมากคุ้มมากจริงๆคือแม่ให้50สายแรก
ว้าว ค่ะ
โทรมา1577นะคะก็จะได้ครีม2กระปุกโฟมล้างหน้า1หลอดครีมกันแดด1หลอดและกระเป๋าแสนสวย1ใบ5ชิ้นเนี่ยค่ะ แม่ให้จ่ายเพียง 2,690 บาทลดกว่า 50% เลยนะ
อือหือ
ส่งฟรีทั่วประเทศถ้าบัตรเครดิตเราผ่อนกับเขาได้จ่ายเงินปลายทางนับของให้ครบก่อนค่อยจ่ายสตังค์และถ้าเผื่อยังไม่พร้อมล็อกสิทธิ์ไว้ก่อนแม่จะบอกว่าครีมตัวนี้นอกจากกระปุกสวยแล้วนะมันเป็นครีมน้องใหม่แต่ว่าต้องเปิดใจกับเขานะคะเพราะว่าเขาดีจริงๆแม่ใช้เองใช้จริงแล้วช่วงนี้มันใกล้ปีใหม่แล้วเราต้องหาของฝากพี่ป้าน้าอาอันนี้แหละดีที่สุดโทร
อืม
1577 แอดไลน์ Promise 5 ชิ้นนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
คุ้มยิ่งกว่า
ค่ะ
อืมคุ้มมาก
คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแหมวันนี้ก็เพลิดเพลินนะคะกราบขอบพระคุณแม่ก้อยมากๆเลยค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุ
ะ
ขอบคุณ
ณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ ขอบคุณเสื้อพิธีกรนะคะจาก Terry Birch และ Bishu Runway ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามรายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมได้ทุกวันเสาร์เวลา 6:25 น.แล้วก็ฝาก Guts Channel นะคะใน YouTube ด้วยไปดู The Queen Uncut หรือว่า The Queen ย้อนหลังได้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด notification ด้วยวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ